ครับสวัสดีนะครับสวัสดีช่วงบ่ายวันพฤหัสนะครับผม
ลงบันทึกบันทึกหนังสือ
ครับสำหรับวันนี้ก็จะมาตัดมะขามอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ จะพิเศษเหมือนอย่างเมื่อวานนี้นะครับผมท่านนายกก็จะอธิบายวิธีการตัดการหา จุดเด่นของต้นไม้แต่ละต้นนั้นๆนะครับผมว่าจะตัดอย่างไรนะครับผมให้สวยงามนะครับก็เชิญท่านนายกเลยนะครับ
สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ เรามาดูต้นมะขามซึ่ง โครงสร้างจะขึ้นเบียดกันนะครับ โครงสร้างจะขึ้นเบียดกันทั้งหมดทั้งต้นเลยนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้มานะครับ แต่ว่าเราจะ เวลาเราตัดมาเราจะดูจากตรงไหนเป็นหลักนะครับ แล้วก็ตรงไหนที่เวลาเราสร้างแล้วจะทำฟอร์มได้นะครับ เดี๋ยวจะให้ทีมงานหมุนให้ดูก่อนนะครับ ให้หมุนดูรอบต้นเลย
ตัวนี้คุณนี่อย่างคุณสิทธิชัยวะนี่ สวัสดีครับ อ่านผิดอ่านถูกก็ต้องขออภัยนะครับผม คุณบราโวฮัลโหลบางกอกบอนไซ ครับผมคุณบราโวซินเจ้านะครับผม
คุณสิริชัย
ฮะ
สิริชัย
คุณสิริชัย ครับผม คุณบราโว
สวัสดีครับคุณบ่าวโวนะครับ
คุณสิทธิชัย
คุณสิทธิชัยสวัสดีนะครับ สวัสดีสิทธิทุกท่านนะครับ เรามาดูนะครับสำหรับไม้ที่ขึ้น ลักษณะที่ว่า ลำซึ่งไม่ได้ให้อะไรมาเลยนะครับเป็นกิ่งแล้วถ้าเราภาษา ทั่วไปแล้วขึ้นมั่วนะครับ กิ่งก้านต่างๆนะนี่เป็นสิ่งที่ธรรมชาติให้มานะครับ โอเค นะเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นจุดๆวิธีการที่เราจะ เลือกไม้นะครับ เราต้องดูลำต้นนะฮะอันนี้มันสำคัญนะครับ ดูลำแล้วก็ดูด้านบนด้วยนะฮะ ไม้ต้นนี้นะครับ อันนี้ผมหันให้ดูชัดๆนะ จะเห็นนะครับว่ามันขึ้น ไม้มันขึ้นเบียดกันนะครับ ไม้จะขึ้นเบียดกันนะ ในวิธีการตัดเนี่ย เราจะรู้อย่างไรว่าถ้าไม้อย่างนี้เราจะตัดเนี่ย มันจะเริ่มจากจุดไหนก่อน เราต้องเริ่มจากฐานรากนะครับ โคน ตำแหน่งกิ่งที่แตกจังหวะมันมีความโค้งไหมลำต่างๆ อันนี้สำคัญนะครับ ที่เราต้องเน้นความโค้งความเอี้ยวของลำเนี่ย เพื่อเวลาตัดแล้วนะครับไม้มันจะได้ดูอ่อนช้อยนะฮะ แล้ว
เราไปซูมตอนไหน
ลำไหนถ้ามันใหญ่แล้วมันอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้อง นะครับหมายความว่าไปแค่กิ่งเดียวแล้วไม่นำพา ลำอื่นไปเนี่ยเราต้องตัดออกนะครับ งั้นเดี๋ยวจะค่อยๆเลาะออกนะเราจะเริ่มจาก เรียกว่าการตัดเปิดลำไปถึงความโค้งเอี้ยวก่อนนะครับ เราจะตัดอันนี้ออกก่อนอันดับแรก ที่ผมขีดไว้เนี่ยนะครับเราต้องตัดเปิดมาก่อนนะ เพราะลำนี้เนี่ยมันจะแทงมาข้างหน้าเลยยังไงก็ใช้ไม่ได้นะครับแล้วเราก็เลือกแล้วว่า หน้านี้เนี่ยมันมีความเอี้ยวต่างๆไว้เยอะมันทำฟอร์มได้นะครับตัดแล้วจะมีรูปทรง
คุณชูเกียรติสวัสดีครับท่านนายกอหลอดและทีมงานทุกท่านครับ คุณหนุ่มน้อย โก้ให้เลย เยอะ
ครับพอเราตัดแล้วนะครับ เราจะเห็นลำชัดเจนขึ้นนะครับ อันนี้เดี๋ยวตัดอันนี้ก่อน ตัดนี้เหลือไว้นิดเดียว ท่านต้องตัดเผื่อไว้นะครับเผื่อถ้าเราจะเปลี่ยนทรงเนี่ยมันจะใช้ได้นะ ถ้าไม่เปลี่ยนทรงเราก็จะตัดออกหมดเลย นะครับ ตอนนี้เนี่ยลำไม้มันไปแอบอยู่หลังคู่หน้านะครับ แล้วก็จะมีลำใหญ่อันนี้นะเอาตัดนี่ออกก่อนตรงนี้ไม่ใช้จี้นี่ออกเลยตัด แล้วเปิดกิ่งเปลือยให้สะอาดก่อนนะครับ FC เราจะได้ดูชัดๆนะ เราเปิดเราตัดลำหนึ่งตัดกิ่งน้อยๆออกช่องก็จะเปิดกว้างขึ้นนะครับ อันนี้การดูลักษณะไม้เนี่ยถ้าเราจะใช้ร่วมกันนะครับ เราต้องดูว่า ตรงเนี้ยมันใช้ได้ไหมนะครับถ้ามันย้อนกลับเนี่ยแล้วมันตัดแล้วเนี่ยมันไปกับตัวอื่นได้หรือเปล่า อันนี้มันไปไม่รอดนะครับเพราะว่า ไม้เนี่ยมันขึ้นผ่ากลางมานะมันขึ้นผ่ากลาง นะครับ แล้วก็มันไม่มีกิ่งอะไรด้านล่างเนี่ยนะครับถ้าเราตัดแล้วเราใช้ลำนี้ แล้วกิ่งล่างเนี่ยข้างหลังมันไม่มีนะครับ ข้างหลังไม่มีนะ มันจะเป็นล้วนๆอย่างนี้นะครับ จะเป็นล้วนๆอย่างนี้พอเราตัดที่ผมบอกพอตัดแล้วเนี่ยข้างหลังมันใช้ไม่ได้นะฮะ มันจะกลายเป็นไม้ทื่อทันทีแล้วก็ ลักษณะลำที่ขึ้นเบียดเนี่ยนะครับ มันไม่สวยนะ ไม้อย่างนี้เวลาตัดท่านต้องใจเย็นๆนะครับค่อยๆคิด เรากลับมาด้านที่จะใช้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องตัดลำนี้ออกนะครับ พอตัดแล้วเนี่ยไม้มันจะเหลือ1 2 3นะครับตัวนี้จะใช้ไม่ใช้เดี๋ยวคิดอีกทีนะเดี๋ยวขอตัดนี่ก่อน แต่ตัวนี้เนี่ยเราจะไม่เอาเลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ตรงใต้โค้งเดี๋ยวตัดออกเลย แล้วไม้หลังเนี่ย ต้องใช้เล็กๆนะครับถ้าใหญ่แล้วไม้มันจะแข็งทันทีนะครับสำหรับการบัง โอเค ตัดอันนี้ก่อนตัด เอาแค่นี้ก่อนตัดทีละส่วน
คุณฮานาฟี่สวัสดี
มาตัดนี่
ท่านนายกและ ทีมงานทุกท่านครับ
พันคาน่ะนะสายไฟน่ะนะ
เดี๋ยวผมจะตัดเปิดลำนี้ออกนะครับเพื่อเห็น คู่นะครับจะเหลือคู่ไว้นะครับ
ขาดด้วย
ผ่ามาก่อน
ดัดเลื่อยกัน เออพ่อ
เอาเลื่อยอันนั้น
เอาเลื่อยออกกัน ว่าเอาไง
มันจะเฝ้า
ดึงออกไปเลยมันบ่เป็นหยังดอกมันสีกระยามัน เอาอันตัวนั้นมาเอามาเอาตัวหน่อยมาก็ได้นะ
ครับ อันนี้เป็นวิธีการตัดไม้นะครับ คือเวลาตัดไม้เนี่ยที่ข้อสำคัญ มันต้องมีช่องเรียกว่าการแบ่งช่อง
โอเค
การแบ่งช่องไฟหรือว่าช่องอากาศนะครับ ถ้าเกิด ไม้ที่มันขึ้นอัดแน่นกัน แล้วมันไม่มีเห็นกิ่งก้านเนี่ย ความสวยงามมันจะ
เอี่ยว
ลดไปเยอะนะครับฉะนั้นท่านที่ตัดไม้ใหญ่แค่ไหน ถ้าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ถูกต้องนะดูแล้วไม่สวยเราต้องตัดออกนะครับ พอตัดออกแล้วเนี่ยเรารู้สึกว่าไม้มันจะเริ่มมีโครงนะ มันจะเหมือนกับนิ้วที่เรากางออกประมาณนี้นะครับ นะ อันนี้เดี๋ยวใช้ไม่ใช้เดี๋ยวเรามาว่าทีนะครับ แล้วก็ วิธีการตัดนะ เวลาท่านไล่ลำมาแล้ว นะครับ พยายามหาข้อที่ เล็กลำเล็กและพยายามให้สั้นนะเหมือนกับการที่เราทดนะครับ เมื่อการที่เราทดไม้ปกติทั่วไปนะครับ เราจะไล่ทีละยอดนะครับ ยอดนี้เนี่ยเราจะแค่ยอดเดียวนะครับ ถ้ามีหลังเนี่ย ด้วยความใหญ่ของเขาแล้วอยู่ตรงช่วงที่มันได้แยกนะครับ มันจะดูแข็งๆพอเราตัดแล้วนะ ไม้มันเนี่ยจะได้ความโค้งนะครับตัดเอาโค้งสวยๆนะ ตัดอันนี้ออกทั้งอัน เพราะฉะนั้นเวลาเราตัดมานะครับ เราต้องเน้นคือการตัดแล้วมันต้องเห็นความโค้งเอี้ยวต่างๆนะไม้มันจะได้สวยงามนะครับ ทีนี้เราจะมาดูนะตรงนี้เนี่ยมันยื่นไปข้างหลัง แล้วทำให้การบีบช่องไฟเนี่ย มันไม่ดีนะครับ เนื่องจากตรงเนี้ยมันห่าง ถ้าเราจะใช้ลำนี้นะครับ การตัดช่องไฟเนี่ยความห่างมันต้องใกล้เคียงกันนะตัดออก แล้วไม่ต้องกลัวนะครับในอนาคตแตกกิ่งมาเนี่ยเราจะดัดมาบังเอาไว้ ครับพอเราตัดแล้วนะครับ วิธีการตัดไม้นะครับ วิธีการตัดไม้เนี่ย FC ทุกท่านต้องพยายามหาความโค้งเอี้ยวของลำเนี่ยแล้วไม้ไม่จำเป็นต้องมีกิ่งเยอะนะครับ ขอให้ท่านตั้งโครงกิ่งห่างๆก่อนในอนาคตนะครับเหมือนชอบผมถ้ามีเมนนะวันหลังนะถ้ามันแตกเนี่ย เราเอามาบังแทนเอานะครับเราจะใช้พวกเนี่ยมาบังในจุด ต่างๆนะที่มันโล่งมันจะแตกนะครับโดยเฉพาะมะขามฝักใหญ่แผลที่เราตัดเนี่ยส่วนใหญ่มันจะโผล่ออกมานะเนื่องจากไม้เขามะขามมันมีตาก็แตกนะครับตัดหัวเขียงก็แตกนะ แต่ธรรมชาติเนี่ยเขาจะมีให้เรามานะไม้ในแต่ละต้นเนี่ยมันจะมีความสวยงามอยู่จุดใดจุดหนึ่งนะครับ นั้นท่านเวลาท่านจะตัดไม้การอ่านไม้คือการเลือกลำต้นก่อนนี่สำคัญนะ เราต้องเลือกลำต้นอย่าให้ลำต้นแบนหรือเป็นแบบสามเหลี่ยมคมแฝกประมาณนั้นนะหันหน้าเราไม่สวยนะครับต้องพยายามหาลำต้นที่มันอิ่ม ลำต้นอิ่มคือหมายถึงว่าลำต้นต้องมีเนื้อมีหนังนะครับแล้วก็ไล่ขึ้นมา แล้วประเด็นสำคัญคือท่านต้องมองผ่านกิ่งราวนี้ให้ได้ก่อนท่านต้องฝึกบ่อยๆตัดบ่อยๆนะครับ อะไรที่มันขวางหน้าตัดทิ้งให้หมดเลยเพราะว่าไม้เวลาขึ้นแยกแล้วมันจะต้องแยกแบบนี้นะครับเวลาท่านตัดไม้แล้วท่านจำแม่นๆเลยนะ ถ้าท่านตัดไม้ลักษณะนี้มันจะเหมือนนิ้วผมอย่างนี้นะครับเราต้องตัดให้มันถ่างออก อย่าไปหุบนะหรือเบี้ยวอย่างนี้ไม่เอานะครับ ถ้าเราตัดไม้เยอะๆแล้วมันมีกิ่งที่มันกางออกมานิ้วเรานะครับเวลาท่านตัดไม้เนี่ยท่านมองนิ้วท่านก่อน จะกี่ลำก็ได้3ลำ4ลำ5ลำมันไม่เกี่ยวนะไม้จะขึ้นกี่ลำก็ได้นะครับ แต่วิธีการตัดมันต้องแบ่งช่องไฟหรือว่าช่องอากาศเนี่ยให้ได้อันดับแรกนะครับ แล้วระยะเนี่ยท่านต้องพยายามไม้เนี่ยส่วนใหญ่มันจะมีกิ่งยาวกิ่งยืดหน้ามีแตก เราก็หาลักษณะว่าถ้าตัดแค่นี้ระยะความยาวมันแค่นี้พอนะพอปาดกิ่งหลังออกตัวนี้มันเอี้ยวมันต่อยอดให้จบเลยนะครับพอมาพอยอดอย่างเงี้ยมันจะจบเร็วแล้ว จากใหญ่ๆนะเราตัดไปตัดมาเหลือหัวอยู่นิ้วเดียวนะครับอันนี้ก็ประมาณสักนิ้วกว่านะ2นิ้ว คือถ้าเราตัดมาได้อย่างนี้เนี่ยข้อดีคือไม้จบเร็วแล้วก็สวยงามเนื่องจาก เป็นโครงสร้างซึ่งธรรมชาติให้มานะครับนั่นก็ฝาก FC นะ ท่านตัดไม้ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบร้อนนะ ติดกิ่ง เดี๋ยวสาวๆติดกิ่งให้ดูนะครับ ครับอันนี้ก็ติดกิ่งให้ดูนะครับเวลาพอมีเพิ่มสัก2กิ่งเนี่ยนะฮะแต่มาไม้มันก็จะดู มีเนื้อมีหนังขึ้นนะครับแต่อนาคตเนี่ย ถ้าเขาแตกดีนะครับในจังหวะหลังเนี่ยเราก็จะมาใช้นะครับแต่วิธีการ เวลาเราตั้งกิ่งก็เหมือนกันนะเวลาท่านตั้งกิ่งเนี่ยเรียกว่าระหว่างพวกช่องไฟต่างๆนะครับ มันควรจะใกล้เคียงกันนะเวลาเราทำไม้จบออกมามันจะสวยงามเรื่องระยะของกิ่ง เรื่องทิศทางการตัดนะครับท่านติดตามไปเรื่อยๆนะแล้วท่านจะเป็นความเปลี่ยนแปลงไปนะครับสำหรับไม้ชุดนี้ เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นหนึ่งนะครับอันนี้จะตัดอีกต้นหนึ่งนะครับแล้วก็คงจะจบด้วยต้นนี้นะ
อีกตัวหนึ่ง
เป็นไม้สูงๆนะครับ ขยับไป
เบิ่งเวลากี่ตก
ก็จะให้ ทีมงานหมุนให้ดูนะครับไม้จะขึ้นบนหมดนะไม้อย่างนี้ถ้าตัดออกมาดีก็จะสวยงามเหมือนกันนะครับ แล้วไม้ไม่จำเป็นต้อง ใช้กิ่งเยอะ ถ้าเราทำทรงนี้นะถ้าทำจบออกมามันเหมือนไม้จัดสวนนะครับเพราะว่าพุ่มจะอยู่ข้างบน นะแล้วลีลาต่างๆก็จะไม่ได้นะครับ
อ๋อผม พรุ่งนี้ก็ฝาก FC ไว้ด้วยนะครับพรุ่งนี้บางกอกก็
ก็เบรก
จะไลฟ์นอกสถานที่นะครับพรุ่งนี้ก็ให้ FC ลุ้นกันนะครับว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับผม
อันนี้ค่อนข้างชัดนะครับ FC นะฮะตรงนี้เนี่ย ขึ้นเป็นกลุ่มเลยนะครับ ขึ้นเป็นกลุ่มเลย ไม้อย่างนี้ถ้าเราเอาไว้นะครับมันทำจบออกมา มันจะดูแน่นนะเนื่องจากมันขึ้นเบียดกันแล้วก็ความโค้งอะไรต่างๆเนี่ยมันไม่ดีนะครับเดี๋ยวต้นนี้เนี่ยผมจะทำเป็นไม้ลีลานะฮะ จะทำไม้สูงๆใช้ประมาณแค่2ลำนะครับ2เบรกแค่นั้นแล้วสร้างคล้ายๆบัณฑิตนะครับ ใครจะตัดเอาเลื่อยมาอ่านนี่หน่อยตัดหลังออกก่อน เวลาท่านอ่านไม้นะครับมันยาวนะฮะต้องพยายามไล่ตัวโค้งมา พอมันโค้งมาแล้วนะครับตัวนี้กับตัวนี้จะทำฟอร์มได้นะฮะ
เออ เป็นผู้สาวมา
ถือหน่อยครับ ตัดนี่นะตัดสวยๆแล้วโค้งๆนะม้วนเดียวจบ
ชื่อ เดี๋ยวจบ
มันยาวนะครับไม้ท่านเห็นว่าจากโคนถึงปลายเนี่ย มันไม่มีลำเลยนะครับแต่ไม้อย่างนี้สร้างได้นะครับสร้างได้นะถ้าเราหารูปทรง ที่เข้ากับเขาได้เนี่ยใส่เข้าไปนะครับ เราต้องพยายามตัดเวลาท่านตัดไม้ต้องพยายามให้เอี้ยวไว้ก่อนนะตัดให้เอี้ยวไว้ก่อนตัด ตรงนี้นะปลายเรียวดี พอมันปลายเรียวเราจะมาเอาไว้ก่อนนะครับ ส่วนจะตัดสั้นตัดยาวเดี๋ยวว่ากันอีกทีนะ เดี๋ยวเราดูภาพรวมก่อนว่า มันจะสวยงามหรือไม่นะครับ พอเราตัดนะท่านเห็นความโค้งนี่ไหมครับ เวลาท่านไล่ลำมานะ เห็นความโค้งตรงนี้ครับ มันไม่โค้งเนื่องจากตอนนี้เนี่ยมันมีลำบังอยู่ แล้วก็มีตัวขึ้นเนี่ยเราจะตัดตรงนี้ออกนะ ตัดลำตั้งนี้ออกก่อนนะ อะไรที่มันบังโค้งเนี่ยต้องพยายามตัดออกนะครับ แล้วก็ถึงแม้จะตั้งเมนต่างๆ พวกตามโค้งเมนต่างๆ ต้องเปิดให้เห็นนะครับ อันนี้ตัดออก พอตัดแล้วเดี๋ยวจะเห็นความโค้งมากขึ้นนะตัด
ใจร้อนใจเย็นๆ
เอาไว้ก็ไม่สวยนะครับ เพราะว่าไม้มันอยู่หลัง แล้วมันย้อนมาข้างหน้านะครับ แล้วก็ไปอยู่ในจุดที่เรียกว่ามันไปบังความโค้งเอาไว้ อันนี้เราก็ไม่เอานะครับ เพราะว่าไม้มันขึ้นแล้วเนี่ย มันเหไปข้างหลังนะ กิ่งมันพุ่งไปข้างหลัง เราจะใช้ตัวเนี่ยตัดอีกทีนะ เราจะเอาแต่ความโค้งอย่างเดียวนะครับ สำหรับไม้ที่สร้างเป็นลีลาตัด ตัดได้กิ่งน้อยไปไหม เราจะใช้ไม้แค่สองลำเนี่ยนะครับ สร้างลีลาเขาขึ้นมานะ เอาลวดใหญ่มาเข้าหน่อย บิดมา เอากิ่งมาติด เอากิ่งมาพาด ไม้ไม่จำเป็นต้องใช้เยอะนะครับ นะ เพราะว่า ไม้ก็ขึ้นโคนมาแล้วตัดออกก็ไม่สวยนะครับ พอตัดออกแล้วเนี่ย ไม้มันจะไม่มีอะไรให้เราดูเลยนะ เพราะว่าลำมันค่อนข้างตรงนะครับ เราจะอาศัยส่วนปลายเขานะครับ เสริมเข้าไป หนูจิกปลายจิกนี่เลย
เจ้า
อืม อยากนั่งเหรอ
บ่เจ้ายังเดียวเวลาข่อยถอยหา
มีตาแตกตรงนี้เอาหน่อย
คุณพี่บ่าวสวัสดีครับพี่ว่าสัน ครับสวัสดีเช่นกันนะครับสวัสดี FC 113 ท่านนะครับผมครับ
ดับ ดับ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 
ไม้ก็ สองลำก็จบได้นะครับผมครับก็จบเป็นรูปทรงได้นะครับก็รอเขาแตกมาก็ มาดึงยกชั้น ไล่ระดับให้ได้นะครับผมก็ จะเกิดส่วนความสวยงามนะครับผมครับ เล่นตามโครงสร้างสรีระของต้นไม้แต่ละต้นนั้นๆนะครับ
ไม่ต้องตัดออกจับตรงๆ
พระนิดา
ครับไม้ พอเราตัดแล้วเรากิ่งทาบเข้าไปเนี่ยนะครับอันนี้เป็นกิ่งจิกนะ แล้วก็พอมันมีตัวร้อนอันนี้ผมเรียกว่าตัวร้อนนะครับเพราะว่าไม้อย่างนี้เนี่ยถ้าแตกเนี่ยเราค่อยๆใส่เติม
เอาไปใส่หันกิ่งหนึ่งพอดีเลย
ไม้อย่างนี้นะครับ ทีแรกมันเป็นคู่ก่อนพอมันแตกมาอย่างเงี้ยถ้าแตกมาเราจะเอานะครับดึงมา
ไม่ได้มองแล้วตัดทดไว้สั้นๆนะ
อย่างละนิดอย่างละหน่อยไม่ต้องยาวนะครับ แล้วก็ต้องเล็บเซว่า
นี่
มะขาม ตอนที่เล็กเนี่ยเราจะดูดีนะครับ
ตัวปลายที่ทดไว้นะ ว่า ตัวผีตัวปลายพี่เนี่ยพอดีเลย
เราจะดูดีนะฮะแต่พอมันใหญ่แล้วมันจะยาวขึ้น1เท่าตัวนะครับสำหรับไม้ตอนนี้เราตัดระยะประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไม้ถ้าท่านใหญ่นะถ้ามันใหญ่ขึ้นเนี่ยนะความมันจะยาวขึ้นท่านต้องตัดเข้ามาให้สั้นๆเนี่ยนะครับ แล้วค่อยดึงมาใหม่นะเราจะได้ไม้ที่โคนใหญ่ปลายเรียวนะครับท่านจะไปดึงยาวๆแล้วจบเลยนะมันจะเหมือนถั่วฝักยาวนะครับ มันจะคล้ายๆถั่วฝักยาวนะมันจะไม่ค่อยสวยงามเท่าไหร่นะครับนั้น ท่านต้องทดสั้นแล้วท่านสามารถดึงรายละเอียดได้ดีกว่าดึงยาวๆนะครับเพราะไม้ดึงยาวเนี่ยโดยธรรมชาติเนี่ยกิ่งรายละเอียดมันจะอยู่ปลายหมดนะโคนมันจะไม่ค่อยแตกนะครับ นั้นเราได้ถ้ามันเนี่ยเราต้องแบกสั้นเพื่อบังคับ ให้เขาแตกโคนกิ่งออกมานะครับเราจะได้ระยะของความห่างของช่องต่างๆจะได้สวยงามนะครับ
ทด กดลงอีก
มันสูงไปไหม
มันสูงไปกดลงอีก
กดต่ำให้มันแนบกับลำให้มันแนบๆลงมา
นั่นแหละ
ได้ยัง
ได้
นะครับก็ไม้ไม่จำเป็นต้องเอาเยอะแยะนะครับขอให้เราเลือกจังหวะ ไม้ที่สำคัญจังหวะหมายถึงลำที่มันใหญ่เกือบเท่ากันนะฮะ
มันบ่ขาดคู่เนาะ วางหันมันขาดคู่
ลำนี่ดีว่ามันโค้งให้หน่อยนะครับถ้าตรงๆนี่คือใช้ไม่ได้เลย พอมันโค้งแล้วนะครับถึงแม้มันจะยาวไม่เป็นไรเราเอาลีลาใส่เข้าไปนะ แล้วเวลากิ่งพวกนี้มันแตกเนี่ยเวลาเรามองภาพมานะครับมันจะไม่ค่อยดูนี่แล้ว มันจะไปดูเรื่องกิ่งลีลาต่างๆนะครับ สายตาเนี่ยมันจะดึงดูดเรื่องฟอร์มไม้เรา แล้วเราก็มักจะมองข้ามไอ้โครงสร้างไปนะครับเพราะฉะนั้น ไม้ที่เล่นลีลาจะดีกว่าทรง ทั่วไปหน่อยนะครับเนื่องจากว่าคำว่าลีลามันถึงความพลิ้วไหวของกิ่งลำของลำต้นของกิ่งเบนต่างๆการดัดต้องให้เอี้ยวไว้ก่อนนะครับมันถึงจะสวยงามนะ
ต้นหนึ่งบ่
จบ
เรียบร้อย
ครับสำหรับช่วงบ่ายวันพฤหัส ก็คง ฝากไว้แค่เพียงแค่นี้นะครับผมขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
ทำไม
อืม